Nissan Navara 2.5 SE King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2009 โปรโมชั่นของเราที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถกระบะ cab เปิดได้ที่น่าใช้และก็ราคาไม่แพงเลยนะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยค่ะ ส่งเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบ central lock พวงมาลัย power กุญแจรีโมท เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ กระบะหลังขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถขนของเอาไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ cab เปิดได้สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ ขนของได้อีกต่างหากค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 cc ดีเซลค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ